ค่ายมีด ยักษานะครับผม อุ้ยแรงหัวหน้าค่ายเนี่ยแรงดีจริง ไปครับต่อไปเชือก โอ้ยหวาน
ใช่แต่หน้าตาหล่อ
ใช่แก๊งเขาหน้าตาดีมากอะป่า คัดคนเข้าอะ
อย่างเราก็ไม่ได้เข้าแก๊งยักษา
ไม่ได้เข้าเลยอดเลย อุ้ยเฉียบคม ว้าว เต็มข้อ ใส่
รอบแข่งก็ไม่บอกกัน
โอ้โหดำ
น้อง
นี่หัวหน้าค่ายนี่แรงดีไม่มีตกได้นะครับ มาบอกได้นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะ เปลี่ยนไม้ให้ครับผม แอนป่ะ โอเค พี่แอนเตรียมตัวมา speed cut กับ ช่างสาวนะครับผม โอ้ยโอ้ย ยังหล่อครับไป ตัดกระดาษสนามนี้ขาบอกได้เลยหล่อมาก เพราะว่าแข่ง40ท่านเนี่ยตัด ไม่ถึง 5คนเลยซ้ำ ครับ ใช่ครับ สุดยอดครับผม คน
หลังจากที่แข่งเมื่อกี้
ที่บอกมันกันป่าเขาก็เลยคิดว่าไม้มันไม่นุ่มนะครับมัน